คุณผู้ชมคะทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองเข้าร่วมพิธีทำลายอาวุธปืนของกลางมากกว่า 20,000 กระบอกค่ะหลังคดีถึงที่สุดและก็มีการสั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้มในเรื่องของมาตรการอาวุธปืนอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของทางรัฐบาลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีทำลายอาวุธปืนของกลางที่ศาลได้มีคำสั่งให้ริบเป็นของกลางและคดีถึงที่สุดแล้วซึ่งอาวุธปืนดังกล่าวได้ถูกเก็บไว้ที่กองสรรพาวุธและได้ขออนุมัติทำลายอาวุธปืนโดยใช้วิธีการทำลายผ่านเครื่องจักรบดอัดให้เสียสภาพก่อนจะนำไปหลอมในเตาที่มีอุณหภูมิสูงค่ะเพื่อให้อาวุธปืนของกลางทั้งหมดสิ้นสภาพที่จะนำไปใช้งานได้ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์เครื่องมือคุณภาพสูงจากบริษัทมินตันสตีลจำกัดโดยมีทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ร่วมเป็นสักขีพยานณบริษัทมินตอนสตรีลจำกัดมหาชนที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะทั้งนี้อาวุธปืนของกลางที่เข้าสู่กระบวนการหลอมทำลายเกิดจากการขยายผลทลายเครือข่ายอาวุธปืนผิดกฎหมายรวมทั้งการลักลอบค้าปืนออนไลน์โดยมีจำนวน 13,559 กระบอกและยังมีอาวุธปืนส่วนหนึ่งที่เข้าระเบียบซึ่งหน่วยงานระดับสถานีสามารถทำลายเองได้และได้มีการทำลายไปแล้วในช่วงระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 อีกจำนวน 7,176 กระบอกรวมจำนวนอาวุธปืนที่ทำลายทั้งหมดเนี่ยนะคะ 20,735 กระบอกค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยโดยท่านบอกว่าได้มีการสั่งการหน่วยระดมกวาดล้างจับกุมขยายผลทลายเครือข่ายอาวุธปืนผิดกฎหมายรวมทั้งการลักลอบค้าปืนออนไลน์พร้อมกำชับการจำหน่ายทำลายอาวุธปืนของกลางเพื่อป้องกันมิให้มีการนำเอาอาวุธปืนดังกล่าวกลับมาใช้ในการก่อเหตุในคดีอาญาหรือลักลอบจำหน่ายไปยังบุคคลที่ไม่หวังดีตกอยู่ในมือของคนร้ายรวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนอีกด้วยซึ่งพิธีทำลายอาวุธปืนของกลางในครั้งนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนค่ะและที่สำคัญตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้การนำอาวุธของกลางซึ่งคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยออกไปใช้ในทางมิชอบอย่างไรก็ตามการทำลายอาวุธปืนของกลางเป็นเพียงหนึ่งในมาตรการปราบปรามอาวุธปืนผิดกฎหมายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้มีการสั่งการให้เพิ่มความเข้มในการดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกมิติค่ะทั้งการระดมกวาดล้างจับกุมแหล่งผลิต จำหน่าย โดยเฉพาะการลักลอบจำหน่ายออนไลน์ด้วย ซึ่งตรงนี้เมื่อจับกุมได้ก็ต้องมีการขยายผลดำเนินการกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ
ครับ
รวมทั้งประสานงานกับฝ่ายปกครอง ในการเพิกถอนใบอนุญาต เพื่อแก้ไขปัญหาอาวุธปืนผิดกฎหมาย ไม่ให้นำมาก่อเหตุความรุนแรงในสังคมตามนโยบายของทางรัฐบาลต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ซึ่งท่านก็บอกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยด้วยนะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านบอกว่าโอ้โหตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีมา เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในหลาย ๆ เรื่อง รวมทั้งถึงเรื่องของอาวุธปืนที่ใช้เป็นของกลางในการก่อเหตุด้วยนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งจากสถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับ เราก็จะแบ่งว่าถ้าเป็นปืนแก๊ปปืนอะไรเนี่ยก็อยู่ในอำนาจของสถานีตำรวจ ซึ่งเราก็ตั้งแต่ 1 ตุลา 65 เนี่ยเราดำเนินการทำลายไปแล้ว 7,000 กว่ากระบอก แต่ส่วนของปืนสั้นหรือปืนลูกโม่ปืนอาวุธปืนสงครามต่างๆเนี่ยเราก็มาทำลายที่ขอความร่วมมือจากบริษัทบิวคอนสตีลนะครับ ซึ่งมี วิธีการทำลายแบบครบวงจร แล้วก็ โดยไม่คิดมูลค่าปกตินี่มันจะไม่คุ้มค่าเพราะเป็นปืนที่มีเก่ามีสนิมเหล็กที่ไม่มีคุณภาพ แต่เขาก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้รับความร่วมมือจากบริษัท บีคอนสตีลวันนี้ผมและท่านรองสุรเชษฐ์นะครับ ซึ่งผมได้มอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการวันนี้ก็จะมา ดูการสาธิตการ ทำลายอาวุธปืนแบบชนิดแบบใหม่นะครับ ซึ่งเราไม่ต้อง มีการตัดอะไรเลยเราก็ใช้ทั้งอาวุธปืนทั้งหมดเนี่ยเข้าไปหลอมเป็นทำลาย เป็นเศษเหล็กนะครับ เดี๋ยวก็คงไปได้ไปดูกันนะครับ จริงๆ หลังจากเหตุการณ์ของปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรองนายกนะครับท่านประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้มีการนัดประชุม กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการกวาดล้างเรื่องอาวุธปืนยาเสพติดต่างๆ ซึ่งมันจะมีผล ควบคู่กันพื้นที่ไหนมียาเสพติดเยอะก็จะมีอาวุธปืนเยอะนะครับ ซึ่ง หลังจากกวาดล้างต่างๆแล้วเราก็จะเจออาวุธปืนจำนวนมากนะครับ ซึ่งนอกจากจะต้องมีการกวาดล้างอาวุธปืนแล้วเราต้องมีการประสานในการตั้งแต่การขออนุญาต การซื้ออะไรต่างๆก็ขอให้เป็นด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้มีปืนผิดกฎหมายอยู่ใน ให้กับคนที่ไม่สมควรจะมีนะครับ ซึ่งเมื่อมีแล้วเราก็มีการจับกุมแล้วก็เมื่อจับกุมได้แล้ว เมื่อเราคดีสิ้นสุดแล้วเราก็จะมาทำลายให้เห็นว่าเรา ดำเนินการอย่างจริงจังในทุกขั้นตอนนะครับ
และหลังจากเกิด